สวัสดีครับ พี่อำนาจก็พามาดูที่ดินแปลงสวย มากเลยนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นที่ดิน จตุโชติซอย 4นะครับ ผมนี่ข้างในนะครับ แต่ว่าบ่อน้ำนี่มันประมาณงานกว่าๆนะครับ ลึก 2 เมตรนะครับ ผม นอกนั้นก็จะเป็นที่ดินถมแล้วนะครับ ถมแล้วทั้งแปลงประมาณ 90% นะครับ ติดกับหมู่บ้านพัดสอนนะครับกำแพงติดกันเลยนะครับ นี่นะครับ บริเวณในที่ ตรงโน้นก็เป็นกำแพง ซอยจตุโชติ 6นะครับ ทางเข้าบ้านพัดสอนก็ติดกับที่เรานะครับ นี่นะครับ ที่สวยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในที่นะครับ ตรงโกดังโน้นก็ที่เรานะครับ ผม ตรงนั้น2 ไร่ 3 งานนะครับ ตรงที่ในกำแพงรั้วนี่ก็คือ8 ไร่ 2 งาน ครับ รวมกันแล้วก็ เนื้อที่ประมาณ 11 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวานะครับ นี่ในรั้วโกดังก็ใช่นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนั้น2 ไร่ 3 งานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่สวยมากเลยครับ ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนจตุโชติฉลองรัชใกล้เขตสายไหม นี่นะครับ บรรยากาศดีมาก น่าทำโครงการมากเลยนะครับ ผม นี่นะครับ เป็นบริเวณข้างในที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ข้างหน้าที่นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าที่ นี่ครับประตู นี่ครับ ข้างในก็เป็นหมู่บ้าน พัดสอนนะครับ นี่ ก็ถนนกว้าง 8 เมตรนะครับ ข้างหน้าที่เห็นนั่นก็เป็นจตุโชตินะครับ ผม ทางด่วน เลี้ยวซ้ายก็เขตสายไหมเลี้ยวขวาก็ ทางด่วนฉลองรัชจตุโชตินะครับ ขึ้นทางด่วนได้ สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับ นี่นะครับ ที่ยาว100 กว่าเมตรนะครับ ตั้งแต่ กำแพงรั้ว ยาวไปถึงนี่นะครับ นี่ครับหมู่บ้านพัดสอนครับ สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับ